กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมุสกุสกุลเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามแลงเนาะพี่น้องแดดอ่อนก็ถึงเวลาเลาะของคนอ้วนแล้ว <laughs> น้องเนยเนาะกาสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งสวนหมากละกอเนาะพี่น้อง หลังจากที่อัปเดตไปแต่ดนๆเนาะตอนนี้จนนี่หมากละกอหมากหุงของแม่น้องนิวก็เต็มสวนเลยเนาะพี่น้องสิพาไปเบิ่งเนาะมีแต่ต้นน้อยๆเนาะแต่ว่าหมากเต็มกกเบิดเลย <laughs> มาสิทายพี่น้องเบิ่งลายหมึกเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ามันพอได้เข้าสวนเนาะนี่แหละอยากคนหน่อยเนาะ ยิ้มหน่อยนึงอีลาก็อาบน้ำแล้วลูก บ่ค่อยอยากยิ้มเนาะอยู่ซื่อๆดีเลย <laughs> หลังจากลกสวนนั่นแล้วเนาะพี่น้องมื้อก่อนนี่มื้อนี้ก็มาสืบต่อลกสวนนี่ต่ออีก หญ้าขึ้นเต็มหมดอยู่นี่ก็มีกอขาคือกันนี่เนาะพอลกหญ้าออกหมดแล้วก็เห็นกอขาแบบเต็มขึ้นมาสิเลย และนั่นก็คือหมากขุงเนาะพี่น้องกกนี่หั่นยังสูงแน่เนาะจากเป็นหมากเนาะ จักเดือนหอดว่า4 เดือนเฮ้ยกกนี่
เดือน
ฮะ
6 เดือน
ประมาณ6 เดือนเนาะพอน้องนิวอะ นี่หมากเลยเนาะพี่น้องได้กินเลย แล้วก็ได้ผุนอีกเนาะ โลกเหม็นคำๆมากงัวกับเขามากิน ส่วนนี้มันแล้วมันยังบ่ได้บุเนาะแต่ละส่วนมันบุมืดเลยยังแต่ส่วนเดียวนี่กันแม่นว่าเขานี่มุนหมดเลยนี่
มันย่านยังเขียว
<laughs> เดี๋ยวว่ามันดมหลายเถื่อเลย
หมอมันย่าน
มันดมหลายเถื่ออะไรมีหลายจากเถื่อนี่เนาะ
มันมีตัวสี่ออก
ผุนตัวผุนมันก็สีออกเมื่อวานนี้ก่อนนี่ก็เอาเขาเลย เนาะพี่น้องส่วนนี้ก็เต็มไปหมดด้วยหมักคุงหมักหยังเนาะ ข้างในผมก็มี เวลามาถ่ายคลิปกับสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง น้องเนยก็หยาดหยาดหยาดอยากจับโทรศัพท์ จับไปเลี้ยงให้ถ่ายเป็นเลย มีแฟนคลับว่าให้น้องเนยเป็นคนถ่ายว่าซั่น <laughs> อีลาจับกล่องให้แม่เลยเด้อ อีลาจับกล่องให้แม่เลยเด้อเนย เพิ่นก็เบิ่งพอเพิ่นลกหญ้าให้พี่น้อง มักเบิ่งเนาะพี่น้องมักแบบ มักเห็นเวลาเห็นมีคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เวลามีคนหยอกเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งแต่ว่าบ่ค่อยยิ้มเนาะดำดี ยิ้มยาก มวนหมดเนาะเที่ยวเขามาเอามาหุงนั่นแหละ ก็บ่สิไข่ส่วนนี่เบิดหลาย เพราะว่าผักบ่งกับผักบัวละพาเบิดแล้วยังบ่ทันหวานใหม่ ตั้มตลอดพี่น้องมาหุงก็ได้ ซุ่มนี่ก็กำลังใหญ่ ตอนเฮาขยายสวนใหม่ๆยังน้อยๆหนึ่งเนาะ ตอนนี้ใหญ่ขึ้น หมากสุกกแล้วเนาะแล้วก็แต่ว่าเนาะพี่น้องมันหมักเป็นกกผูหลายหลาย อยู่น้องแน่ค่ะก็มีแต่กกผูอันนี้ก็กกผูเลยนี่ ดอกเต็มเลย ส่วนต้นนั้นเป็นหมากเลยเนาะพี่น้องคุณ ดกดก บวนกกนี่บอกเขาเอาไปอันนั้นตะโกนอยู่ตานโกนนะ น่าจะเอาขู่กกเบิ่งนี่ตัวนี้ก็บาง ปกติมันบักดกๆหนึ่ง เอาปากกะไล่เหมือนนั้นเนาะ พอดีเผื่อซองมือเลยคุณพี่คุณก็มีกบหุงผู คุณ พี่น้องมาคุงผู ตัวนี้ มันหนาสีหูแบบเป็นกลมหงผูมาหงเงินบ่ผูตั้งแต่ตอนยังหน่อยเนาะตั้งแต่ตอนนี้มันยังสีอันท่านอันนี้จนบักใหญ่เนาะพี่น้องคือกกอยู่คอไก่ก็บักใหญ่โอ้ยแต่เสียดาย
ว่าให้ตรง
ตัวนี้มันงามกะติมันจากสูงมันยังเป็นหมากนี่ เนาะพี่น้อง
ใหญ่ไว้ตัวนี้
พี่พุ่นก็ ดกดกหน่อยอันนี้หันหมากแต่กำลังเพียงแอวพุ่นเนาะแต่ว่าแบบว่าหมากกกมันอยู่นี่เขาก็บิดกินบิดกินบิดกินขึ้นมาเนี่ย บิดกินเลย ฮะ ดกเลยพี่น้องนี่ แล้วก็
ไปลินไปลินไป
ทางผีอีก ต้นนี้หัน
ไปไป
เป็นตั้งแต่น้อยๆเนาะสองต้นนี้ ยังแอวซื่อๆน้องพี่น้องต้นนี้กระโดดคือกันเนาะบิดไปกินเลยตัวนี้นะจะประมาณอยู่3 หรือ 4 เดือน4 เดือนนี่เนาะสิเป็นหมากเนาะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะหมากแบบนานใหญ่นานใหญ่เนาะปกติหมากหงคือสวนตัวที่เป็นกกเก่าอยู่สวนหลังบ้านหัน แป๊บเดียวคือว่าใหญ่ไว้อดีมาคงโดนแต่ว่ายังหมากน้อยๆหรือว่าเป็นน้ำแนวมันกับบ่หูเนาะตัวนี้หรือว่าแนวหน่อยบ่ หมากมันบ่ค่อยใหญ่ไปได้เนาะ แต่ว่าเนาะหลังจากที่แบบว่า สุดหลุดทำอิฐนี่ขึ้นไปเนาะสมมติว่ามันเป็นหมากแบบนี้เนาะแล้วเราปิดกินตามกินนี่เนาะพี่น้องแล้วก็เลือกแบบหมากป้ายมันขึ้นยขึ้นมันก็จะคอยแบบใหญ่ไว้ใหญ่ไว้กว่าหมากทำอิฐเนาะ หรือว่าเป็นน้ำแบบหมากทำอิฐแล้วเฮาคล้องกับหูเนาะจังบ่ <laughs> คือว่านานใหญ่เอาแต่ว่า ตอนนี้ก็คืออยู่อ้อมๆนี่ก็มีแต่สวนมะขุงหมดเลยนะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็บ่แน่ใจจะสิเป็นหมากผูหรือหมากแม่เนาะแต่ว่ากำลังมีดอกจ่อออกมาถ้าเบิ่งบัดดอกแบบดอกมันสียาวๆเนาะพี่น้องจังสิว่าเป็น ต้นผูหรือต้นแม่ แล้วก็มีต้นนี้เนาะต้นนี้ก็ดกดกหมากตั้งแต่ ตอนประมาณนี้ฮะ
ต้นเลี้ยงมีปลูก
จัก คือสิแม่นบ่ นี่เนาะต้นนี้เนาะ ก็บิดไปตั้งแต่พี่เนาะพี่น้องพี่เนาะบอดบิด แม่นไปเลยเนาะนี่เนาะตั้งแต่ลุมๆนี่ขึ้นไปบิดขึ้นมากินมือตลอดเนาะส่วนหนึ่งเนาะหมากหุงเฮาอยู่หัน หลังจากที่ตัดกกที่เทือนหันไปแล้วก็เลือดแต่กระต้นเดียวนี่แหละก็มันหมากน้ำกับใหญ่น้ำกับบ่อยากทันเนาะพอดีตำกับเป็นบิดเลย บริทาใหญ่แล้วก็ต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกไข่ในเนาะตัวนี้เป็นตัวหมูเออตัวแม่ แล้วก็มีต้นนั่นต้นนั่นเนาะ พุ่นเนาะทางพุ่นเป็นตัวแหม่หมดเนาะพุ่นเนาะพี่น้อง สวนนี่จนกลายเป็นสวนหมากหุงไปเลยเนาะพุ่น นี่จะต้นหมากหุงเนาะไปทางนั้นก็หุงหมากหุงหมด แล้วก็มีต้นหน่อยซ้อนๆขึ้นมาอีกเนาะ อยู่นี่ก็มีต้นผูสองต้นเนาะ ต้นหนึ่งท่อนถิ่มไปน้ำแน่แล้วก็เหลือแต่ต้นนี้ต้นเดียวเนาะ ต้นนี้ค่ะพอน้องนิวเพิ่นลองอัน ลองซ้ำคือพี่นบแนะนำมาเบิ่งเนาะว่า ต้นมะฮงผูบ่ต้องตัดถิ่มเนาะเอาปลายของต้นมะฮงแม่มาซ้ำแต่ว่าลองซ้ำแล้วมันตายเนาะ <laughs> ก็เลยยังบ่ทันได้ลองใหม่ฮะ <laughs> เห็นบ่เป็นผิดสูตรติบ่ก็เลยยังบ่ทันได้ได้เลยเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาใส่บ่ได้พ่นเนาะสูตรนั้นเพิ่นสิเลาะเพิ่นสิโลกถิ่มแล้วเพิ่นก็สิปลูกเอาใหม่ <laughs> บ่ได้เนาะนี่ อันนี้ก็คือสิมาคงแม่ที่บ่ตัวนี้ อันนี้สำหรับสวนทางหน้าบ้านเนาะพี่น้องสวนที่ขยายใหม่บาง 5-6 เดือนที่แล้วเนาะตอนนี้ก็คือพืชผักก็เต็มไปหมดเลยเนาะพี่น้องนี่มะเขือก็กินน้ำบ่ทันนี่จนแก่น้ำละ ผลเนาะป้ามะเขือ อยู่ในเรื่องเหิมนี่เนาะพอดีแล้วสิได้เอาแนวมันต่อยังบ่ได้ซื้อแนวต่อเนี่ย
นี่ต้องพูดอีกเลย
โอ้นี่เนาะพี่น้อง
เอ้ยมะเขือหวาน
เขามาเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นเชอรี่เนาะ มือหันเห็นดอกเนาะ เห็นดอกแล้วบัดนี้แหละ โอ้นี่ดอกมาใหม่เลยเด้อเฮ้ย บัดนี้ดอกลายได้นี่เด้นี่นี่
เป็นอยู่แล้ว
นี่ป้านี่เป็นผัวอยู่นี่บัดนี้หาดอกต้นเชอรี่นี่ มือหันเห็นดอกเดียวภาวะหล่นซ้ำถามพี่นบพี่นบว่าประมาณ ปีหนึ่งเนาะมันจังสิจับเลยมันจังสิแบบมันนะโอ้หยาขึ้นเลย ยังบ่ทันแน่นะ โอ้ยแมงตะกะแตนคิดว่าบงกะเล่นตกใจมึน ว่านี่ ดอกไม้อีกแล้ว นี่ ถ่ายไปอ่างพี่นบก่อน ใส่อีก นี่ป้า หรือว่ามันสิเป็นหมากแล้วบ่ตัวนี้หรือว่ามันกำลังสิเป็นดอกสิบ้านเนาะ ถ้าเบิ่งไปอีกนี่อยู่นี่ก็มีโอ้ยนี่งามเลย <laughs> งามเลย สิได้กินหมากแล้วเนาะ โหมีแต่สวนหมากแล้วก็ <laughs> นี่ได้ตัวผู้นี่บ่เฮ็ดใหม่บ่ซ้ำอ่ะ <laughs> สูตรเนาะเพิ่นก็เบิ่งใน YouTube แต่จักมันเป็นจังได๋บุมันบ่เป็นคือเขาอะนะ
นี่สิเอาตัวเป็น สองตัว
เอาตัวซ้ำกันนี่ยันว่า
ตัวผู้อีกนั่นก็ได้
ผู้อีบ่
ผู้อีกนั่นก็
อ้าผู้อี
หลายตัวเป็นอันนี้ก็ผู้แล้วนี่เบิ่งนี่
บ่ผู้ติตัวนี้
ผู้ดอกมัน
อยู่น้องแน่หันจักต้นผู้ฮะ
เป็น10ในต้นเดียว
เป็น10ได้ต้นเดียวหรือหันมีแต่กกผู้มื้อเนาะเก่ากก จักสิว่าพันธุ์อิหยังมันจังมักเป็นตะกกผู
พันธุ์อิดๆเด้
พันธุ์ตั้มมาติตัวมันเป็นมา
ต้นอิดฮะ
โตงามันเป็นอีดๆเนาะพี่น้องมันมักเป็นตัวผูหั่นน่ะ
เนี่ยต้นอิดฮะน่ะนี่
ฮะ
ก็มันนี่ต้นใหญ่แล้ว
นั่นแหละ โอ้แต่ว่าต้นนั้นก็เป็นหมากมาใหม่เลยเด้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ น้องเนยไว้นำแม่ใหญ่นะเป็นยังย่าน ย่านได้เป็นย่านผู้ชายเลย โอ้แพงแพง เออ แม่มาเลยลูกแม่มาเลยลูก ฝากนะแม่ใหญ่เป็นข้าวเดียวนะแม่ใหญ่ไปวัน เออแพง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  แพงคนหูแพงแพงลูกแพง
เห็นแล้วยวนยวนเพราะว่าหยาน ไม่ใช่ว่าหยานบ่หรอก มันละตอนเงินน่ะดึงเอาว่า
ย่านผู้ชายบ่จุหยอกเว้นนี่ก็ยังหาย ย่านพะของเขาเนาะพี่น้องต้นมะฮุงนี่ก็ ช่วงหนึ่งหยุดหมากมาเลยเนาะบัดนี้ก็กลับมาหมากอีกเก่าพูนต้นนะก็ เต็มหมดเลย ต้นนี้ก็ดกดก ดกคุณต้นเลยฝนตกมาแล้วก็นี่ก็เนาะพี่น้องนี่ หลังจากที่แบบว่าปีก้ายปีก่อนนี่เนาะมันหักมันหล่มลงแล้วก็เหลือแต่งาซะนี่เนาะบัดนี้ปีนี้ปงหยอดลงมาบัดนี้หมากดกๆหนึ่งได้ฮอด3งาเนาะ3งากับหมากบ่3เลย <laughs> โอ้ยดีใจขนาดเด้อคุณกำลังสิเป็นเงิน ต้นมะฮุงหน่อยนี่ก็คือกันเนาะนี่ งัวดึงแล้วก็หล่มไปแล้วก็ ดอกไม้เลยพี่น้องนี่ ทั้งหลุมนี่ก็ปลูกซ้อนๆขึ้นมาเนาะนี่ ตามที่พี่นพแนะนำเลยเนาะว่า3 เดือนปลูกทดแทน3 เดือนปลูกทดแทนเพราะว่าต้นที่เป็นต้นใหญ่ฮะเนาะ กสิตายเนาะพี่น้องแล้วก็ต้องปลูกต้นไม้ทดแทนถ้าว่าต้นใหญ่ตายไปก็พอดีต้นน้อยที่เราปลูกน้ำลังมันก็สิพอดีแบบ พอดีเป็นหมากขึ้นมาแทนหั้นนะ ก็สิได้แบบถ้าว่าเราส่งตลาดก็สิได้ส่งต่อเนื่องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นพสำหรับทุกๆคำแนะนำเนาะ <laughs> น้องแน่นี่เนาะตัวนี้ยังบ่ฮู้ว่าเป็นผู้หรือแม่ อันนี้ ผู้แน่นอนเลยพี่น้องนี่แต่พอน้องนิวก็ยังแบบยังแง่งอยู่เนาะยังเสียดายกับผู้อีกอยู่หันสองต้นใหญ่ขึ้นมาก็เป็นผู้ แล้วก็อยู่นี่ สองต้นนี้ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง จักสิเป็นผู้จักสิเป็นแม่ แล้วก็มีอยู่นี่อีกเนาะข้างในหันก็มีแต่ว่ามันอันนั้นแมงนิวบ่ได้เข้า อันนี้ก็เป็นผูเนาะพี่น้องนี่เห็นดอกออกมาเลย ต้นนั้น น่าสิเป็นต้น ต้นแม่เนาะเป็นหมากอยู่เนาะต้นนั้น ต้นนี้แน่ๆนอนแล้วผูแล้วเนาะ แล้วก็ <laughs> ตัวนี้ตัวที่มันหักแล้วพี่น้องอันนี้ฮะ ตัวต้นปีกายนี่เนาะมันหักพอเหนียวก็เอามาพังไว้นี่เนาะสุดท้ายก็ตาย ตัวนี้เป็นตัวที่ปลูกใหม่ขึ้นมาแทน พุ่น ดกดกพี่น้อง หมากละสาม ผัวละสามหมากคุณติบอนี่ ผัวละสามหมากคุณเนาะตัวนี้นะนี่ แต่ว่าบุหัวมาผงพันยังเนาะพี่น้อง เวลาเขากินอะนะ เวลาเขากินเนาะกะกะไม้ไปเรื่อยๆกะไปเรื่อยๆจนบ่หัว หมากยังเป็นหมากยังเนาะนี่ว่างามงามแล้วพี่น้องสุดท้ายก็เป็นต้นผูเนาะก็สิได้ตัดทิมอีก ก็เหลือไว้แต่เห็ดดอกบูซาเนาะเล็กน้อย นั่นก็สิได้ตัดทิมหมด สำหรับต้นมะฮุงเนาะพี่น้องนี่ ตัวต้นนี่ก็สิดกอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นของที่พี่นพฝากมาจากฝั่งไทยเนาะ ไฟไหม้แต่ว่าก็ยังบ่ตาย <laughs> สู้ชีวิตขนาดเนาะ แล้วก็เป็นหมากแตกกิ่งออกมาแล้วก็เป็นหมากอีกได้พี่น้องโอ้นี่ดีนี่เนาะแตกกิ่งออกมาใหม่นี่ก็เป็นหมากเนาะนี่ โอ้ดกขนาดเลยคุณ นี่ก็คือ สวนหมากแล้วก็ของแม่น้องนิวในปัจจุบันนะพี่น้อง ปลูกไว้ลายอยู่แต่บ่ทันแบบ ปลูกแบบเป็นสัดเป็นสวนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ปลูกตามแบบตามสภาพของสวนไปก่อนเนาะพี่น้อง กะสะดวกในไสก็ปลูกในหันไปก่อนเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าตลาดต้องการมะขุงหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าไผกับพันได้มีเนาะส่วนหนึ่งค่ะมันแบบหายากหายากมะหุงก็เป็นราคาเนาะจากปีที่แล้วนี่เขาขาย10,030เนาะ ตกมาเดี๋ยวนี้150,000พี่น้องแม่น้องนิวโอ้ยเสียดายเนาะกรมหุงเฮาบ่น่าสิล่มเลยวังพายุเขาวังได้เนาะคันแม่นก็ได้เงินแหละพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องสำนีเด้อพี่น้องพาชมสวนหมักละกอยามมื้อแลงเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจแม่น้องนิวในการเฮ็ดคลิป แนะนำคอนเทนต์แม่น้องนิวเข้ามาในเด้อพี่น้องแนะนำคอนเทนต์สำหรับแม่ลูกอ่อนเนาะที่จะสะดวกถ่ายเนาะเพราะว่าบ่สะดวกออกไปข้างนอกปานใด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตลอดมาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอตัวลาไปก่อน หญ้าที่รกออกมาแล้วพี่น้องปุ่น เต็ม หลายๆเนาะ พวกนิวเห็ดแป๊บเดียวซื่อๆย่างไปคุณมาพังนี่สิแล้วแหละ <laughs> มือทองอะไรนี่ มือลกอย่างเดียว